เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ วันนี้รอบค่ำครับมาเริ่มกันที่ข่าวสารด้านตลาดนักเตะที่น่าสนใจของทีมกันก่อนไปกันที่ข่าวคราวของเมสันเมาท์กันครับซึ่งอย่างที่เราทราบกันว่าแดนกลางวัย ยี่สิบหก ปียังคงเจ็บอยู่แถมไม่มีกำหนดการหายด้วยอย่างไรก็ตามนะครับทางอินเตอร์ไลฟ์สื่อท้องถิ่นของเมืองมิลานฝั่งอินเตอร์ครับรายงานว่าทีมงูใหญ่อินเตอร์มิลานกำลังให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญาดึงตัวเมสันเมาท์มาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้แต่จะเป็นการขอยืมตัวมาใช้งานก่อนเป็นเวลาหนึ่งซีซั่นเต็มๆและพร้อมจะแนบออปชั่นซื้อขาดเข้าไปด้วยครับซึ่งตรงนี้เองครับทำให้หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าข่าวดังกล่าวมันเป็นเรื่องจริงแค่ไหนเพราะว่าตั้งแต่เมสันเมาท์ย้ายมายังแมนยูไนเต็ดเจ้าตัวเนี่ยแทบไม่ได้ลงเล่นเลยด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามนะครับทางอินเตอร์ไลฟ์ก็เผยเพิ่มเติมหลังจากนั้นว่าซิโมเน่อินซากิกุนซือของทีมงูใหญ่ให้ความชื่นชมเมสันเมาท์มาตั้งแต่สมัยอยู่กับเชลซีแล้วเลยครับและเขาก็อยากจะลองดึงตัวนักเตะมาใช้งานดูบ้างซึ่งกับเรื่องนี้ครับก็ต้องรอดูความชัดเจนอีกครั้งว่าข่าวมันจริงเท็จแค่ไหนแต่ก็ไม่แน่นะครับนักเตะที่เจ็บบ่อยๆแบบเมสันเมาท์พอย้ายออกไปอาจจะไม่เจ็บเลยตัวอย่างในกรณีของอองโตนี่มาซิยานก็มีเห็นกันมาแล้วด้วย รายงานต่อมาครับกับเรื่องของอังเกลโกเมสกองกลางวัย ยี่สิบสาม ปีที่ตอนนี้เล่นกับลิวในลีกเอิงฝรั่งเศสโดยที่เจ้าตัวนั้นจะหมดสัญญาในซัมเมอร์นี้แล้วและในขณะเดียวกันจากข่าวลือที่มีมาตลอดก็เผยว่าตัวของโกเมสเองก็อยากจะกลับมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งหากว่าเป็นไปได้ครับทางนี้ตามรายงานของทางโตโดฟิคาเจสสื่อแท็บลอยด์ของสเปนนะครับได้เปิดเผยว่าตอนนี้รูเบนอาโมริมเปิดรับแล้วครับที่จะเซ็นสัญญากับอังเกลโกเมสกลับมาร่วมทีมแบบฟรีๆหลังตัวนักเตะจะหมดสัญญากับลิวในช่วงซัมเมอร์นี้ส่วนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็จะไม่ปิดโอกาสเซ็นสัญญากับอดีตลูกหม้อรายนี้กลับเข้าสู่ทีมเช่นกันหากว่านั่นเป็นความต้องการของรูเบนอาโมริมด้วยและที่สำคัญในกว่านั้นนะครับทางสโมสรก็ยังจะไม่เสียเงินจ่ายค่าตัวนักเตะถึงแม้ว่าอาจจะต้องยอมทุ่มค่าเหนื่อยมากขึ้นเล็กน้อยก็ตามครับอย่างไรก็ตามทางโตโดฟิคาเจสนะครับก็ยังเผยเพิ่มเติมว่ามีสโมสรในสเปนหลายทีมเช่นกันกำลังจับตาสถานการณ์ของอังเกลโกเมสและก็อยากจะเซ็นฟรีเจ้าตัวเข้าสู่ทีมเช่นกัน ไปกันที่รายงานของทางเบนจาคอบส์กับดีลของจิโอนี่เกวนดาวิงแบ็กวัย สิบเจ็ด ปีของสปอร์ติ้งลิสบอนที่กำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูไนเต็ดของเรานะครับทางนี้ครับล่าสุดมีการเปิดเผยว่าที่ผ่านมามีการเจรจากันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับสปอร์ติ้งลิสบอนถึงการย้ายทีมของจิโอนี่เกวนดาอยู่เป็นระยะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังเป็นแค่การคุยเรื่องกรอบค่าตัวแบบกว้างๆเท่านั้นครับซึ่งตัวเลขยังห่างไกลระหว่างทั้งสองสโมสรที่จะสามารถตกลงกันได้ท่านี้เป็นที่เข้าใจนะครับว่า Sporting Lisbon ต้องการค่าตัว หกสิบ ล้านยูโร ในขณะที่ Manchester United ต้องการจะจ่ายค่าตัวนักเตะแค่ครึ่งหนึ่งจากที่ Lisbon ตั้งเอาไว้เท่านั้นครับ เราไปต่อกันที่รายงานของทางลุคเอ็ดเวิร์ดสายข่าวคนดังของ บี บี ซี สื่อชื่อดังของอังกฤษนะครับที่ได้ออกมายืนยันสองข่าวใหญ่ของสโมสรในรอบวันนี้ไปกันที่รายงานแรกนะครับกับเรื่องทีมงานแมวมองของสโมสรที่กระจายตัวอยู่ตามทุกมุมโลกซึ่งล่าสุดครับมีการเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมจะยุบทีมแมวมองทั่วโลกหลายชุดเลยเลยครับและก็สร้างเครือข่ายทีมแมวมองของสโมสรชุดใหม่ขึ้นมาทดแทนเมื่อกระบวนการฟื้นฟูสโมสรนั้นเสร็จสิ้นแล้วรวมทั้งอาจจะมีการยุบสำนักงานในกรุงลอนดอนและก็ฮ่องกงทิ้งอีกด้วยซึ่งในที่นี้ครับก็เนื่องจากว่าสโมสรต้องการจะคัดสรรทีมแมวมองที่มีประสิทธิภาพและผลงานที่ชัดเจนอยู่กับทีมต่อไปส่วนพวกที่ไม่มีผลงานเลยก็อาจจะถูกพิจารณาให้ออกจากสโมสรและการยุบทีมแมวมองครั้งนี้ครับก็จะเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายก่อนที่จะกลับมาสร้างเครือข่ายทีมแมวมองที่สมบูรณ์มากขึ้นอีกครั้งหลังจากจัดการเคลียร์ปัญหาในทีมหมดแล้วเรื่องต่อมานะครับทางลุคเอ็ดเวิร์ดยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยุติการเลี้ยงอาหารมื้อกลางวันให้กับพนักงานทั้งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและก็คาริงตันตั้งแต่สุดสัปดาห์นี้เป็นต้นไปเลยครับซึ่งโดยปกติแล้วห้องอาหารของพนักงานจะเปิดให้บริการกับพนักงานในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวันด้วยหลังจากยกเลิกการเลี้ยงอาหารกลางวันแล้วครับสโมสรก็จะปรับเปลี่ยนมาเป็นของว่างแทนเช่นแซนด์วิชชากาแฟและก็ผลไม้แทนที่จะเสิร์ฟเป็นอาหารร้อนแบบบุฟเฟ่เหมือนแต่ก่อนครับ เรามาต่อกันที่ข่าวประกาศทางการของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งหลายคนอาจจะพอทราบกันแล้วนะครับกับการปลดพนักงานอีกประมาณสองร้อยคนที่มีการยืนยันไปแล้วในช่วงดึกที่ผ่านมาจะไม่ตอนนี้ครับตั้งแต่ อี นีออส เข้ามาดูแลกิจการฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้จัดการปลดพนักงานรวมกว่า สี่ร้อยห้าสิบ คนออกจากสโมสรซึ่งในส่วนนี้ครับว่ากันว่าทำให้สโมสรก็ลดค่าใช้จ่ายไปได้มากกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์ต่อปีกันเลยทีเดียวหลังจากที่ผ่านมาตลอด ห้า ปีหลังสุดแมนยูไนเต็ดประสบปัญหาขาดทุนอย่างหนักจนเมื่อ อี นีออส เข้ามาดูถึงได้ทราบว่างบดุลของสโมสรอยู่ในขั้นที่เรียกว่าใกล้จะวิกฤตเต็มแก่แล้วครับซึ่งเนื่องจากว่าตระกูลเกรเซอร์ไม่เคยจะเหลียวแลเลยนั่นเองด้วยกับการปลดพนักงานอีกกว่า สองร้อย คนในครั้งนี้นะครับทางโอมาบิราดา ซี อี โอ ของสโมสรก็ได้แถลงการเอาไว้ว่า เรามีความรับผิดชอบที่จะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในสถานะที่แข็งแกร่งที่สุดในการคว้าชัยชนะสำหรับทีมชายทีมหญิงและก็ทีมเยาวชนของเราเรากำลังดำเนินมาตรการที่ครอบคลุมเพื่อเปลี่ยนแปลงและก็ฟื้นฟูสโมสรซึ่งน่าเสียดายที่เราต้องประกาศถึงการปลดพนักงานเพิ่มเติมซึ่งเรารู้สึกเสียใจกับผลกระทบที่เกิดขึ้นกับเพื่อนร่วมงานที่ได้รับผลกระทบอย่างไรก็ตามการตัดสินใจที่ยากลำบากนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้สโมสรกลับมาอยู่บนรากฐานของการเงินที่มั่นคงอีกครั้งเราได้ขาดทุนต่อเนื่องเป็นเวลากว่า ห้า ปีซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ เป้าหมายหลักของเราคือการสร้างความสำเร็จในสนามให้กับแฟนบอลและก็ปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกของสโมสร ซึ่งเราไม่สามารถลงทุนในเป้าหมายเหล่านี้ได้ หากว่ายังคงขาดทุนอย่างต่อเนื่อง เมื่อกระบวนการนี้เสร็จสิ้น สโมสรจะมีโครงสร้างที่คล่องตัวและก็ยั่งยืนทางการเงินมากขึ้น พร้อมกับให้บริการระดับโลกแก่พันธมิตรทางการค้าของเรา เราจะอยู่ในสถานะที่แข็งแกร่งขึ้นในการลงทุนเพื่อความสำเร็จของทีมฟุตบอล และการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับแฟนบอล ในขณะที่ยังคงปฏิบัติตามข้อบังคับของยูฟ่าและก็พรีเมียร์ลีกต่อไป เรามากันที่ความเห็นของโทนี่ คาสคาริโนกูรูจาก Talksport นะครับ ที่ที่เปิดเผยว่าเขาอยากจะแนะนำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลองยื่นข้อเสนอคว้าตัวมาร์คเกฮีกองหลังตัวเก่งของคริสตัลพาเลสมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ โดยที่เขามองว่านักเตะนั้นเหมาะสมกับระบบการเล่นของรูเบน อาโมริมในรูปแบบ สาม สี่ สาม เป็นอย่างมากครับ พร้อมกันนี้ก็ยังเปรียบเทียบว่ามาร์คเกฮีก็มีความคล้ายคลึงกับรอยคีนเลยด้วยในเรื่องความสม่ำเสมอของฟอร์มการเล่น โดยโทนี่ คาสคาริโนนะครับได้แนะนำเรื่องของมาร์คเกฮีต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาไว้ว่า เขาเป็นนักเตะที่มีบุคลิกที่นิ่งและสุขุม ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญของกองหลัง โดยเฉพาะในฐานะกัปตันทีม เขาอาจจะไม่ใช่นักเตะที่ชอบตะโกนปลุกใจเพื่อนร่วมทีม หรือว่าแสดงอารมณ์ออกมาอย่างชัดเจนในสนาม แต่เขานำทีมด้วยผลงานในสนามและก็ความสม่ำเสมอ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากคนอื่น มาร์เกฮีทำให้ผมนึกถึงรอยคีนในแง่พวกนี้ รอยคีนอาจจะมีภาพลักษณ์เป็นคนอารมณ์ร้อน แต่ทว่าสิ่งที่ทำให้เขาสำคัญต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใช่แค่ความดุดัน แต่เป็นเพราะว่าเขาเล่นดีอย่างสม่ำเสมอ และเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเพื่อนร่วมทีม ซึ่งมาร์เกฮีเองก็ทำแบบนั้นให้กับคริสตัลพาเลสแมนยูไนเต็ดมีปัญหากับแนวรับฝั่งซ้ายมาตลอด โดยเฉพาะจากอาการบาดเจ็บของทั้งลิซันโดรมาร์ติเนส และก็ลุคชอ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มาร์เกฮีเล่นได้ดีในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วคริสตัลพาเลสอาจจะมองว่าซัมเมอร์นี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการแยกทางกับมาร์เกฮี ผมเชื่อว่าพวกเขาน่าจะตั้งราคาไว้ประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์ มาร์เกฮีกำลังเข้าสู่ช่วงสำคัญของอาชีพ และเขาไม่ควรจะปล่อยให้ปัญหาเรื่องสัญญาค้างคา เพราะว่าในปี สองพันยี่สิบหก เขาจะต้องติดทีมชาติอังกฤษไปเล่นฟุตบอลโลกที่สหรัฐอเมริกา และเขาต้องควรจัดการอนาคตตัวเองให้เรียบร้อยก่อนถึงช่วงเวลานั้น ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ